ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรก็จะพามาชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายนะครับ เป็นที่สวนยางนะครับ เนื้อที่ 24 ไร่ 1 งาน 46 ตารางวานะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านหนองแหนนะครับ ตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ จากตรงนี้ออกไป ถนนสุวรรณศร 33 นะครับ ไปตรงสี่แยกบ้านแก้งนะครับ จากตรงนี้ไปก็ประมาณสัก10 กิโลนะครับเนี่ยขี่ตามถนนเส้นนี้ไปเลยนะครับ พอวิ่งไปนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นสามแยกนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวามือไปก็จะไปออกตรง หน้าศาลพระปงนะครับ จากตรงนี้ไปหน้าศาลพระปงก็ประมาณสัก10 กิโลเช่นกัน นะครับ เป็นที่สวนยางนะครับ ขอบเขตก็ตั้งแต่ ต้นปาล์มต้นนี้นะครับ ที่ติดกับ สวนยูคาเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัดตรงเข้าไปเลยนะครับ ตัดตรงเข้าไปด้านในนะครับ แล้วด้านนี้ก็นี่นะครับ ยาวไปตามถนนเนี่ย หน้าติดถนนอยู่ประมาณสัก 80-90 เมตรประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก 90 เมตรได้นะครับนู่นเลยนะครับ อยู่ท้าย รถบัสนู่นนะครับ ไปตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นจะระบุเป็นทางสาธารณะนะครับ เนี่ยจะระบุเป็นทางสาธารณะ แล้วด้านนี้ก็จะระบุติดถนนนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับ ก่อนที่จะพา คุณลูกค้าเดินชมพื้นที่นะครับ เดี๋ยวให้ชมรูปแปลงนะครับ รูปแปลงก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับ ที่บัตรวงสีเขียวๆไว้นะครับ รูปโฉนดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โฉนดมีการรางวัดเรียบร้อยนะครับ มีการรางวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ24 ไร่ 1 งาน 46 ตารางวานะครับ นี่นะครับ รูปแปลงก็จะประมาณนี้นะครับ ที่บัตร จำลองขึ้นมานะครับ เพราะว่าโฉนดอยู่ในลายนะครับ นี่เลยนะครับ รูปแปลงก็จะสี่เหลี่ยม ประมาณนี้นะครับ เนื้อที่ 24 ไร่ 1 งาน 46 ตารางวานะครับ เนี่ยตามที่บัตรวง สีเขียวไว้เนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตอนนี้บัตรเดินอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย นะครับโฉนดจะระบุติดทางสองด้านแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นถนน ลูกรังนะครับ ก็ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แต่ยางเนี่ยนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าอายุกี่ปีแล้วนะครับ ก็ มีทั้งต้นใหญ่แล้วก็ ต้นเล็กนะครับเนี่ยนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 20-30 ปีน่าจะได้นะครับ นี่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับทางคุณพี่เจ้าของนะครับตั้งราคาไว้ไร่ละ 300,000 บาท นะครับ ที่ทางคุณพี่เจ้าของนะครับตั้งราคาขายไว้ไร่ละ 300,000 บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะมีข้อเสียนิดเดียวก็คือ ยังจะห่างไฟนะครับประมาณสักกิโลหนึ่ง อาจจะไม่ถึงนะครับอาจจะประมาณสักครึ่งกิโลนะฮะ ห่างไฟฟ้าประมาณครึ่งกิโลนะครับ นี่นะครับก็มียางเต็มแปลงอย่างนี้เลยนะครับ ติดถนนหน้ากว้างประมาณสัก ประมาณนะครับประมาณสัก90 ถึง 100 เมตรนะครับ นี่นะครับก็ตั้งแต่นู่นเลยนะครับที่ติดถนนติดกับสวนยูคาด้านนู้น นะครับแล้วก็ยาวตามถนน ลาดยางเนี่ยนะครับ มาถึงอีกด้านหนึ่งนะครับ ประมาณสัก90 เมตรนะครับแล้วก็ ลึกยาวเข้าไปนะครับก็ไปถึงสวนยางแปลง ด้านในนะครับสวนยางเล็กนู่นเลยนะครับลึกยาวเข้าไปก็น่าจะอยู่ประมาณสัก150 เมตรนะครับ รูปแปลงก็ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมนะครับ นี่เลยนะครับ ทางคุณพี่เจ้าของนะครับตั้งราคาขายไว้นะครับ เห็นแจ้งไว้ไร่ละ 300,000 บาท นะครับราคานี้เรารวมโอนให้กับคุณลูกค้านะครับส่วนที่จะต่อรอง ยังไงก็ ทางผู้ซื้อกับผู้ขายมาเจรจากันได้โดยตรงเลยนะครับ นี่นะครับ ยางก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะห่างถนน จะห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่170 กิโลนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ บ้านหนองแหนนะครับตำบล บ้านแก้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว นะครับก็ คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินติดถนนนะครับแล้วก็ที่สวนยางประมาณนี้นะครับ24 ไร่ 1 งาน 46 ตารางวาก็แปลงนี้ก็น่าจะตอบโจทย์หลายๆท่านนะครับ ก็คุณท่านใดที่มองหาที่ก็ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับอยู่ที่170 กิโลนะครับแล้วก็ ถ้าท่านเดินทางมาโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับก็จะอยู่ที่168 กิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากหาดบางแสนชลบุรีนะครับอยู่ที่171 กิโลนะครับ แล้วก็ถ้าท่านเดินทางมา ชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้ามาจาก เปรียบเทียบจาก ฉะเชิงเทรานะครับวัดหลวงพ่อโสธรนะครับก็ระยะทาง นะครับอยู่ที่125 กิโลเท่านั้นนะครับก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ ขี่รถประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะถึงแล้วนะครับ นี่นะครับภายในแปลงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นสวน เป็นที่โคกเสมอประมาณนี้นะครับ ก็จะมียางเต็มแปลงนะครับ แล้วก็ติดถนนสองด้านนะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับ สนใจชมรูปโฉนดก็ ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ เบอร์ 0613215668 นะครับ 0613215668 นะครับ หรือโทรอีกหนึ่งเบอร์นะครับ 098 007 5266 นะครับ 098 007 5266 นะครับ หรือโทร 061 321 นะครับ 5668 นะครับ ก็โทรมาได้ทั้งสองเบอร์เลยทีเดียวนะครับ สนใจชมรูปโฉนดตำแหน่งที่ดินนะครับ แล้วก็ ภาพทางอากาศอะไรก็ว่าไปนะครับก็ เราก็จะส่งให้คุณลูกค้านะครับ นี่นะครับภายในแปลงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะห่างถนนสุวรรณศร33นะครับ ก็อยู่ประมาณสัก10 กิโลได้นะครับ ขี่เข้ามาแล้วก็ จะห่าง ไฟฟ้านะครับ ก็ ประมาณสักครึ่งกิโลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณครึ่งกิโลอาจจะกว่านิดหน่อยนะครับ อนาคตก็เดี๋ยวไฟฟ้าผ่านแน่นอนนะครับ เพราะว่าด้านในเข้าไปก็จะเป็น สามแยกนะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านเยอะแยะไปหมดเลย เข้าออกได้หลายทางด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ คุณท่านใดที่สนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ บัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านน้องๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ กราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรามองไปงี้ก็จะเห็นวิวเขาด้วยนะครับ อันนั้นเป็นเขาขาดนะครับ เขาขาด จากตรงนี้ไปเขื่อนทิพดินนะครับ จากตรงนี้ไปเขื่อนทิพดินก็น่าจะอยู่ประมาณสัก30 กิโลนะครับ เราวิ่งไปเนี่ยนะครับ ตามถนนเส้นนี้เลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็วิ่งไป เลี้ยวขวาไปอีกไม่ไกลนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็วิ่งตรงไปเลยนะครับ ข้ามเขาไป ข้ามเขาลูกนี้นะครับ ไปประมาณสัก20 กิโลก็จะถึงเขื่อนนะครับ เขื่อนทิพดิน นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ ขอฝากคุณไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ